มองแบบว่าเออพวกผมหยิ่งหนึ่ง สองแล้วแบบไม่กล้าเข้ามาแบบกลัวแบบเต้น เต้นแบบเต้นไม่ถูกใจเขาอะนะผมก็รับได้หมดครับพวกผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
โอ้ยเอวไม่ดี เอวเจาะ
ตอนนี้ก็คนหายไปเยอะหายเยอะมากเลยครับ
ฮะ อ๋อพี่ไม่ได้เอามาพี่ลืม sorry sorry
ตอนนี้เหลือกี่คนวะ ตอนเด็ก
เจ็ดแปดคน ไม่ไม่ไม่ถึงสิบคนตอนเนี้ย
ๆสองสามสี่
เสียงดังบึกเลย
หก เจ็ดแปด แปดคน ตอนนี้เหลือแปดคน ของของอำเภอเมืองนะฮะของอำเภอเมืองจะเหลือแปดคน ส่วนน้องๆมาจากศรีสงครามก็ที่จริงที่จริงมีเยอะมากตอนที่ผมตอนที่ผมไปสอนอยู่โรงเรียนโรงเรียนอะไรนะ อ่ะโรงเรียนอะไรนะที่พี่ไปอ่ะโรงเรียนแกโรงเรียนอะไรนะ ตอนไปโรงเรียนสหราชนะฮะก็ คนเยอะมากคนสนใจเยอะมากแต่ก็พาน้องมาได้แค่นี้เพราะว่ารวมหารตังกันมาพวกผมสอนเอง
พาพี่บุ๊กมาสวยน่าจะแจกได้
ไปคุย ไปคุยกับเรา กูไปคุยแล้ว แต่ ตึกวิศวะยังสร้างไม่เสร็จแต่ยังสร้างเลยอ่ะ ไม่เสร็จอ่ะยังไม่เห็นอะไรคืบหน้าเลย
ได้ไงวะ เออเอาไปเอาไปได้ เฮ้ยน้องเปิดเลย น้องเปิดเลย ย่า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 
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
ชักชักเยี่ยมเยี่ยม ตาไม่เต็มเต็มเลย
<coughs> พระเอก เราชื่ออะไรนะ
ชื่อมิตรภาพคมชาตาครับ
เรียนที่ไหน
ตอนนี้ drop ครับ drop drop ปีหนึ่งเตรียมเรียนอยู่ขอนแก่น
จบม หกที่ไหน
จบ จากกศนครับที่จริงก็เรียนอยู่ปิยะจบแล้ว
อ๋อเรียนปริญญาแต่ว่าเรียนกศน
ครับ
ล้างหมวก
เฮ้ยต้องเข้าใจของกูหมดแล้วไหนที่วางเลี้ยง ไอ้วางเลี้ยงของกูหมดเลย
ถามตัวเองใส่ไว้ไหม
ทำไมใส่ ไม่
ติดเก็บ
คอมเมนต์แรกของลุงส้มก็ทำให้กูตกใจได้อ่ะพี่แต่งหน้าตาดีเนาะ เก็บในตอนที่กูถ่ายรูป
อ๋อเออหล่อจริงๆกูอยากถ่าย
หล่อ
เออ
ก็ย้อนสอน
เมียนะวันนี้กูแต่งตัวไหมเข้ากับมึงแต่พี่เล่นอะไร
ของอ่ะ
ผมเหมือนทูพีนะพี่
ว้ายโอ้ยเขาเมาเกย์ผมเหมือนทูพีนะพี่กูก็เฟซทีวีเหรอ
เฮ้ยเป็นได้ไงอ่ะ
โอ้ กลับบ้านไปเลย
เฮ้ยบ้านไปทางนี้นะ
พอ